ครับก็กราบสวัสดีครับนานาเพื่อนๆสายตกทุกท่านนะครับพบกันอีกแล้วครับกับเราครับ จี ที Fishing Thailand สายตกแบบ โง่โง่ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะ จี ที เข้าบ่อนะ ไม่รู้ไปไหนนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันกลางสัปดาห์แล้วก็เผอิญผมมีภารกิจที่จะต้องรับส่ง เด็กนักเรียนนะเช้าเย็นก็เลยพอมีเวลาสักประมาณ สามสี่ ชั่วโมงนะมีอาการกินอยู่ โอ้โหนานไหน ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงไม่รู้จะไปไหนหมายธรรมชาตินี่ไปก็ ถ้าไปลงหมายไม่ดีก็มีโอกาสแห้ว ก็เลยมานั่งเล่นในบ่อนะฮะก็ ส่วนที่ว่าบ่อเนี่ย มันก็การันตีไม่ได้นะเพราะว่าอ่าสำหรับบ่อนี้นะบ่อที่ผมอยู่ก็คือ บ่อ Only Fishing นะฮะถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขอประทานอภัยด้วยก็อยู่แถวปากเกร็ดนะฮะก็ถือว่าเป็นบ่อเหมาบ่อหนึ่งนะฮะที่มีขนาดสักประมาณ ผมดูคร่าวๆก็น่ากี่ไร่นะประเมินไม่ถูกประมาณสัก หกไร่ ได้ไหม หกไร่หกเจ็ดแปดเก้าสิบไร่โดยประมาณน่าจะประมาณนั้นนะฮะ ถ้าผมประเมินผิดก็ขอประทานอภัยด้วย ก็เป็นบ่อที่มีขนาดค่อนข้างถือว่า ใหญ่ แล้วก็ราคาเหมาก็ไม่แพงหนึ่งร้อยบาทนะฮะออกได้หมดเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันนี้ จี ที จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไปดูกัน อ่ะครับผมก็สำหรับอ่า วันนี้นะฮะผมมาเล่นเป็นคันชิงหลิวนะฮะระยะ สามจุดหก นะฮะ อ่าเป็นคัน Handling วี วัน นะฮะ Weight L นะฮะเล่นเป็น อ่า balance แตะนี่หนึ่งตะขอนะฮะยี่สิบห้าเซน ก็ สาย main สิบปอนด์สายหน้าก็ประมาณแปดปอนด์นะเหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนกับหมายธรรมชาติเท่าไหร่ ก็ เหยื่อที่นำมาใช้ก็เป็นเหยื่อสามชายนะเพิ่นถุงไม่ได้เอามาเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขึ้นโลโก้ไว้ให้ละกัน ก็เป็นเหยื่อสามชายฟิชชิ่งนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ อ้าว โดนนะ โดนอะไร ซักเกอร์แน่เลย มีป่ะ มีไหม ไม่ขึ้นเลย <laughs> มี มีซักเกอร์ด้วยฮะไอ้ยา นี่ครับผม มาแล้วครับหนึ่งแต้ม กับ เหยื่อสามชายนะฮะ เราผสมขนมปัง นี่ครับผม <laughs> ไม่รู้นะว่าในบ่อเขาไงเอาคืนไป ไปทางอื่นเลยไปไหนดี ไปตกใหม่เรา